แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆตามขั้นตอนไป แล้วก็เรียนรู้ โลแล้วก็กดติ๊กถูกปุ๊บ แล้วก็ไล่ ครับ driver ติ๊งนองอ่าดังอ่ะ เสียถอย parking จอดปุ๊บโอเคปิด off แล้วก็บันทึก ต่อไปก็ ดับเปลี่ยนเกียร์ เหยียบเบรกค้างไว้มันก็แบบมันเริ่มมันจะมีเสียงเกียร์กุกกักกุกกัก เลื่อนหาเกียร์ นะพอเสร็จแล้วมันก็บอกเรียบร้อย ก็คลิกติ๊กถูก ปิด off บันทึกข้อมูล รอขั้นตอนต่อไป แล้วก็มาหัวข้อคลัตช์ คลัตช์คลัตช์ที่ว่ามีปัญหาดูที่ว่ามันจะได้ไหม จะรู้ มันก็จะฟ้อง ถ้าไม่ผ่านมันก็จะไม่ผ่าน ผ่านหมดทีนี้ก็ ขั้นตอนต่อไป